That I want 'Cause you say that it's all home for me. And I know you've been waiting for this love and one day.
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน FORPUS and BIRD STUDIO นะครับ ที่จตุจักรพลาซ่านะครับโซนดีซอยสิบเอ็ดวันนี้เราจะพามาดูนกที่เป็นกระแสยอดนิยมตลอดกาลนะครับ ก็คือนกนก pied หรือเขาเรียกว่านกด่าง ว่าตอนนี้ในร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ลองมาดูใกล้ๆกันเลย อันนี้จะเป็น pied นะครับ พ่อแม่ก็จะเป็น heavy pied ก็ตัวนี้จะเป็นเพศผู้นะครับ เพศผู้ อ่านี้จะไม่มี turquoise ตัวนี้จะมี turquoise นะครับ นกพวกนี้ก็คือเราป้อนมานะครับ ดังนั้นมันก็จะมีความเชื่องในระดับหนึ่ง อันนี้อายุประมาณสองเดือนไม่เลยสามเดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพศผู้ทั้งคู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น pied cobalt turquoise นะครับ pied cobalt turquoise นี่ก็เชื่องในระดับหนึ่งนะครับ ก็อายุประมาณสองเดือน ไม่เลยสามเดือนเหมือนกัน ตัวนี้เพศผู้ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่มี turquoise นะครับ มี turquoise จะเป็น pied cobalt turquoise ก็จะเป็นสาย het เกือบทั้งหมดนะครับที่นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น pied cobalt turquoise นะครับ เพศเมียนี่เพศเมียทั้งคู่นะครับ เพศเมียทั้งคู่ นกจะเชื่องในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากเราป้อนมานะครับ ก็จะมีความเชื่องในระดับหนึ่ง อันนี้จะเป็นเพศเมีย เพศเมียนะครับ เพศเมีย นกก็จะอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนเหมือนกันนะครับ โตมาไล่ๆกันทั้งหมด ส่วนนี้ก็ pied cobalt turquoise นี่จะโตขึ้นมาหน่อย จะอยู่ที่ประมาณสี่เดือนนิดๆนะครับ ก็อีกสักสองเดือนก็ทำพันธุ์ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pied cobalt turquoise เพศเมียนะครับเพศเมียทั้งคู่นะครับ ส่วนตรงนี้ อันนี้ก็โตมาจากลูกป้อนเหมือนกันนะครับ หัดแทะจะอยู่ที่ประมาณเดือนนิดๆเกือบสองเดือนนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น heavy pied turquoise นะครับ heavy pied turquoise เชื่องเหมือนกันนะครับที่เพศเมีย เพศเมียทั้งคู่อันนี้เพศเมีย ก็จะเกือบสองเดือนแล้ว อันนี้เพศเมีย pied cobalt turquoise นะครับ เพศเมีย เพศเมียทั้งคู่เลย ส่วนตรงนี้จะเป็น pied co heavy pied co นะครับ เพศเมียเหมือนกัน ไม่มี turquoise นะครับ เพศเมียเหมือนกัน ราคาลองทักมาสอบถามได้นะครับ ส่วนตรงนี้ อันนี้จะเป็นนกหัดแทะแล้วนะครับ ก็ประมาณสักไม่เลยสองเดือนนะครับ ก็จะมี pied co pied blue นะครับมีเพศผู้ เพศเมีย แล้วก็เป็น pied cobalt fallow นะครับ เพศผู้นะครับเพศจะเป็นในส่วนของนกที่เริ่มเพิ่งหัดแทะนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เลยสองเดือน ใครที่ชอบ pied น้อยๆไม่ต้องเยอะมากก็ตัวนี้ ครับเป็น pied cobalt turquoise นะครับเพศผู้เพศผู้นะครับในนี้จะเป็นเพศผู้ทั้งหมด pied co pied co ter แล้วก็ pied co fallow นะครับตาแดง อันนี้จะเป็นเพศผู้ทั้งหมดอันนี้เริ่มหัดแทะก็ประมาณสักเดือนกว่าเกือบเกือบสองเดือนนะครับ ส่วนมาตรงนี้ก็ จะเป็นนกที่ฝึกเชื่องฝึกเชื่องนะครับ รอฝึกเชื่องอยู่ heavy pied co นะครับตัวนี้เพศเมียเพศเมีย แล้วก็ pied blue นี่ pied blue สวยๆเลย ลายแปลกๆ pied blue อันนี้เพศ เพศเมียนี่เพศเมีย ส่วน pied น้อยๆก็จะมีพวกนี้นะครับก็นกประมาณสักสี่เดือน เป็น pied blue นะครับแล้วก็ตัวนี้ pied blue pied co fallow อันนี้คือตาแดงนะครับ อันนี้ pied น้อยๆนะ pied น้อยๆใครที่อยากทำ pied น้อยๆ ราคาไม่แรงนะครับก็เข้ามาดูได้ อันนี้ก็จะเป็น pied blue ตัวผู้นะครับ pied blue ตัวผู้ เผื่อว่าใครอยากเอาไปทำต่อสายพวกนี้เกิดจากพ่อแม่ที่เป็น het นะครับแต่ว่าพอลูกออกมาแล้ว ความด่างในสายก็จะน้อยลงอย่างตรงนี้ก็ นี่ก็จะเป็น pied co น้อยๆนะครับตัวเมียลองเข้าไปดูใกล้ๆมี pied co น้อยๆครับตัวเมีย ส่วนในนี้ ในนี้นะครับก็จะเป็น pied blue turquoise นะครับ heavy pied blue turquoise ตรงโน้น heavy pied blue turquoise อันนั้นจะเป็นเพศเมียนะครับเพศเมีย ส่วนตัวนั้นขายแล้วนะครับ heavy pied co นะครับ heavy pied co ขายแล้ว อันนี้เราก็ ก็ช่วงนี้ก็จะมีนกประมาณนี้นะครับอีกสักสองอาทิตย์จะมีนกเข้ามาอีกนะครับแต่ถ้าใครที่สนใจ อยากจะลองเลี้ยงเริ่มเลี้ยงนะครับเข้ามาที่นี่ได้นะครับจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับใครที่สนใจหรือเข้ามาพูดคุยสอบถามการเลี้ยงเบื้องต้นนะครับลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสามวันนะครับเข้ามาลองพูดคุยกันก่อนศึกษาก่อนเริ่มเลี้ยงนะครับไม่อยากให้เอาไปแล้วนกเลี้ยงไม่เป็นนะครับใครที่สนใจลองเข้ามาถามกันได้ยังไงก็ฝากทางช่อง YouTube นะครับในช่อง TikTok ลองเข้าไปกดดูนะครับหรือในเพจ FORPUS STUDIO Shop นะครับเป็นการอัปเดตนกในร้านว่ามีอะไรบ้าง ยังไงก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่จตุจักรพลาซ่าโซน D นะครับโซน D ซอยสิบเอ็ดนะครับถ้าใครมาก็เข้ามาที่นี่ได้
All that I want. 'Cause you say that it's all For me, and I know you've been waiting for this love and one day. You know you.
嘿，你还好吗？
当你想到我，那 just leave me.